นี่ครับเป็ดเทศครับเป็ดไข่นะครับ นี่คือรุ่น พ่อแม่ที่ ของพ่อแม่นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับก็ดูข้างๆโรงสีนะครับ ครับ นะครับ ดูกับข้างโรงสีนะครับ เป็ดเทศดูเป็ดไข่นะครับขออภัยครับเป็ดไข่นะครับ มีดูประมาณเกือบ50ตัวนะครับ ครับ ก่อนนี้ก็ให้ต้นกล้วยครับ กินนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะ ผมถือมือเปล่าเลยครับไม่ได้เอา ขากล้องมานะครับ นี่ครับเลี้ยงแบบธรรมชาติครับเป็ดแบบ บ้านๆนะครับ ลงทุนน้อยนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากครับไม่ได้ซื้อหัวอาหารอะไรครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติจริงนะครับ นี่ครับ ปลอดภัยนะครับปลอดภัยสารพิษนะครับ นะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็วันวันหนึ่งก็ได้สัก40-50 ใบนะครับ ก็ยังโอเค ยัง เลี้ยงเองได้นะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ